ช่วงที่แล้วเราได้ไปพูดคุยกับคุณสรัญญาภรรยาของคุณไพศาลและได้เดินเยี่ยมชมบรรยากาศรอบบ้านมาช่วงนี้เราจะไปดูกันครับในส่วนของโรงงานที่ที่เป็นสถานที่สร้างฝันจากนวัตกรรมโดยคุณไพศาลกับรถตอกเสาเข็มที่บอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยในขณะนี้ แล้วต้องขอบอกก่อนครับว่าเรื่องราวที่เราจะพูดคุยระหว่างเดินเยี่ยมชมโรงงานนั้นน่าสนใจมากเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชมสามารถจำนำไปใช้ได้เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของคุณผู้ชมเองมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้ก็คุณผู้ชมจะได้พบเจอคุณไพศาลอีกครั้งนึงนะคะ จากเมื่อเช้านี้มีการพูดคุยกับลูกค้าไปแล้ว แล้วก็พาทีมงานแล้วก็แนนไปทานอาหารไปแล้วช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายๆนะคะ
ครับ
เป็นปกติที่คุณไพศาลเองก็จะมาดูงานในโรงงาน
ครับผม
ก็อยากจะให้แนะนำนะคะว่าในโรงงานเนี่ยมีวิธีการผลิตหรือว่ากระบวนการยังไงบ้างนะคะ
อ๋อครับผม ได้ครับเชิญเลยครับผม
ค่ะ
เชิญครับ คือตอนนี้นะฮะรถที่เราผลิตเนี่ย ตอนนี้เรามีแบบระบบเอาซอร์สก็คือไปให้อู่ต่างๆ
ค่ะ
ที่อยู่ตามรอบบริเวณที่เนี่ยไปช่วยทำด้วย
อือฮึ
แต่อู่ต่างๆที่ไปเนี่ยเราจะคุมด้วย คิว ซี
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเราเราเข้าโครงการโครงการพี่เลี้ยงน้องของโครงการอุตสาหกรรมโครงการกระทรวงอุตสาหกรรม
อือฮึ ค่ะ
เป็นโครงการพี่เลี้ยงน้องก็หมายถึงว่าเราเป็นต้นแบบ แล้วเราก็จะกระจายงานให้อู่ต่างๆ รอบๆข้างเนี่ยเป็นผู้ทำงานให้เราด้วย และ
เหมือนว่าให้เขามีรายได้ไปด้วย
ถูกต้องฮะ และทีนี้ส่วนหนึ่งก็เราก็มาประกอบที่โรงงานนี่
ค่ะ
ใช่ไหมตรงโรงงานเนี่ยที่ที่อื่นที่ทำไม่ได้เนื่องจากว่าเขาต้องใช้เครน ซึ่งเรามีเครนตรงนี้
อ๋อที่เห็นด้านบนนี้
เอ่อเป็นเครนที่สามารถจะช่วยเหลือในการยกได้ เพราะอู่เล็กๆตามอู่เนี่ยเขาจะไม่มีเขาจะไม่มีรอกไม่มีเครนใช่ไหมเพราะ
นะคะรับน้ำหนักได้มากขนาดไหนคะเครนตัวนี้
เอ่อตัวละห้าตันสองตัวก็สิบตัน
โอ้โหตัวละห้าตันก็คือรถคันนึงนี้ก็สบาย
ครับ สบายเลยครับผม
นะคะ
ทีนี้ในโรงงานเนี่ยเราก็จะมีเป็นรถที่ใช้ผลิตเนี่ยก็มีสองรุ่นก็คือรถล้อยาง
รถล้อยางที่โรงงานนี้
อ่าแล้วก็รถตีตะขาบนะตีตะขาบนี่ก็พอดีกำลังทำพอดีอยู่คันหนึ่งนะฮะ
คุณสมบัติของรถใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
รถตอกเสาเข็มคุณสมบัติเนี่ยทั้งล้อยางและตีตะขาบเนี่ยนะก็คือไว้สำหรับตอกเสาเข็ม
ค่ะ อือฮึ
แต่ทีนี้ล้อยางเนี่ยมันมีคุณสมบัติของมันอย่างหนึ่งตีตะขาบมีคุณสมบัติของมันอย่างหนึ่งรถล้อยางเนี่ยมันจะคุณสมบัติเด่นก็คือสามารถเดินทางได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ไปไหนได้ทันทีไม่ต้องรออะไรใช่ไหม
อือฮึ
แต่ข้อเสียของมันก็คือเวลาฝนตกเนี่ยรถล้อยางเนี่ยเข้าดินอ่อนมีปัญหา
ค่ะ
มันก็เลยต้องแก้ไขด้วยตีนตะขาบ
ซึ่งสามารถอยู่ได้กับดินแบบแบบนั้นได้มากกว่า
ดินอ่อนได้เลยครับผมทีนี้ข้อเสียของตีนตะขาบก็คือเวลาไปไหนต้องหาเทรลเลอร์พามันไป
อืม ค่ะ
มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันใช่
เพราะว่าเพราะว่าหมายถึงว่ามันจะไปบดตัวถนนเหรอคะ
เอ่อเขาว่าตอนตีตะขาบเนี่ยจะเดินเดินเดินได้ช้าอันที่หนึ่ง
ที่ต้องพาเทรลเลอร์พาเข้าไป อ๋อ
สองมันจะไปทำลายพื้นผิวของถนนใช่ไหมแต่ล้อยางนี่ก็ไปได้ทันทีทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่าโตว่องไวเนี่ยใช้วิกฤตเป็นโอกาส
อื มค่ะ ค่ะ
สมัยนั้นเขาบอกว่ารถล้อยางเนี่ย นะเราเราก็ดูว่าถ้าเราเรียนสวอตเป็นเราก็จะรู้ว่าอุปสรรคของเราเนี่ยก็คือฤดูฝน
ค่ะ อือฮึ
ถูกไหมฮะ แล้วก็วิกฤตของเราก็คือฤดูฝน
ค่ะ
รถล้อยางเนี่ยจะมีรายได้จะเข้าไม่ได้เนี่ยเพราะว่าฝนฤดูฝนนี่ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าในเมื่อเจอฤดูฝนเนี่ยก็คืออุปสรรคถ้าสวอตบอกว่าอุปสรรคถูกไหมฮะอุปสรรคเราก็หลีกเลี่ยงโดยการซ่อมรถ
ในช่วงฤดูฝน ค่ะ ค่ะ เอาเวลานั้นแหละมาซ่อมรถ
ซ่อมรถบำรุงรถให้ดีแล้วก็เดือน
อืม
พฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยเขาก็
นี่พ้นหน้าฝนไปแล้ว
พ้นน้ำฝนทีนี้เขาก็ทำงานได้ดีใช่ไหมแต่ทีนี้
ค่ะ
โตว่องไวบอกว่า ได้ไปอบรมมาบอกว่า วิกฤตกับโอกาสนี่จะอยู่คู่กันเสมอ
อือฮึ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นโตว่องไวมีกำลังพอที่จะทำอย่างไรให้ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นโดยที่ไม่ต้องไปติดฤดูฝน ก็เลยคิดและประดิษฐ์รถตอกเสาเข็มตีนตะขาบขึ้นมา
อืม อยากเห็นข้างในอะค่ะพาเข้าไปดูหน่อยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับผมเชิญครับ
ตัวตัวเครนนี่คือเป็นตัวสำหรับยกแล้วด้านนี้ล่ะคะที่เห็นเห็นอยู่
ตัวนี้เป็นตัวเสากระโดงซึ่งเราทำสำเร็จขึ้นมาเลยนะครับ
อ๋อ
ตัวตัวเสากระโดงเนี่ยเนื่องจากว่าเสากระโดงที่ที่ทำให้เห็นเนี่ยมันจะเป็นแท่งเลย
ค่ะ
แล้วรถตอกเสาเข็มตีตะขาบเนี่ยหรือรถตอกเสาเข็มล้อยางเนี่ยการตอกเสาเข็มเนี่ยลูกตุ้มที่กระแทกลงมาที่หัวเข็มเนี่ยน้ำหนักห้าตัน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันกระแทกตึงหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแรงสะท้อนกลับ
อ่าฮะ
ไปทำลายตัวรถ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้ากำลังทำลายตัวรถเนี่ยถ้าเราไปจับน็อต มันจะมีปัญหาทำให้น็อตหลุด แล้วก็ทำ
อืม
ข้อให้มันหลวมแล้วก็
จากแรงสะท้อนเนี่ยแหละ
จากการสะท้อนกลับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ในรถตอกเสาเข็มเนี่ยจะออกติดหมดเลย
อ๋อคือจะไม่มีน็อตที่เห็นกันใน
จะไม่ค่อยมีน็อตจับน็อตจับนี่จะน้อยมาก
ค่ะ
น็อตจับนี่ผมรวมรถทั้งคันอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวท่านเอง
นี่คือแนวคิดใหม่ที่เรารู้สึกว่ามันทำทำให้ตัวรถเนี่ยมีปัญหาในการจากแรงสะท้อนกลับเลยคิดว่าอย่างนั้นเราทำให้น็อตเนี่ยน้อยลงดีกว่าแล้วก็ทำได้จริงๆ
นะครับ ถูกต้อง ทำได้ครับตอนนี้
การใช้งานก็ยังเหมือนกันด้วย
happy เลยครับผม
นะคะ
ตัวนี้ที่เห็นเป็นนวัตกรรมตัวใหม่
ค่ะ
นะตัวนี้ ตัวนี้เป็นเป็นนวัตกรรมที่สามารถตอกเสาเข็มท่อนเดียวยี่สิบเอ็ดเมตร ตัวนี้กำลังทำขึ้นมาเป็นงานวิจัย
ตัวนี้ ครั้งเดียวเหรอคะ
เอ่อเสาท่อนเดียวเลยยี่สิบเอ็ดเมตรเลย
อ๋อ
ซึ่งปกติเนี่ยยังไม่มีในประเทศไทยที่เป็นรถตอกเสาเข็มที่จะตอกเสาเข็มท่อนเดียวได้ยี่สิบเอ็ดเมตร
ปกติแล้วจะประมาณเท่าไหร่คะมาตรฐาน
ยังไม่มีต้องใช้สองท่อนต่อ นะแต่ตัวนี้กำลังทำเป็นตัว
ท่อนเดียวเลยยี่สิบเอ็ดเมตร
ยี่สิบเอ็ดเมตรเลยตอนนี้เราใช้วิธีการบริหารการจัดการ
ค่ะ
ถ้ารถตอกเสาเข็มเนี่ยเรา ตัวรถเนี่ยเราต้องไปไปไปเอาซอร์สอีกที่หนึ่ง
อือฮึ
เพื่อ เมื่อก่อนนะนะต้องเรียนก่อนเมื่อก่อนตอนที่ผมไม่ได้ไปอบรมเนี่ยผมก็ต้องไปทำรถมาคันหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาพวกโครงสร้างพวกนี้เอามาขึ้นบนรถใช่ไหม
อือฮึ
รถคันหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหกเดือนในการทำงาน
ค่ะ
ทีนี้ตอนที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมพาผมไปดูงานที่เยอรมัน
อือฮึ
ไปดูวิธีการเขาประกอบเรือดำน้ำแล้วเราก็ไปเอาวิธีการบริหารการจัดการของเขามา มาทำอย่างไรเงี้ยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ก่อนไป
อืม
เรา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 ประกอบรถหกเดือนคัน
ค่ะ
แต่หลังกลับมาใช่ไหมคุณแอนรู้ไหมครับว่ารถเหลือกี่วันคัน
อืม สองเดือนเหรอคะ
ยี่สิบเอ็ดวันคัน
โอ้โฮห่างกันมาก
นี่คือแค่บริหารการจัดการแค่แค่ก่อนไปกับหลังไปถ้าเราไปแล้วเราไปเราไปไปศึกษาดูงานเนี่ยเราเอาวิชาความรู้เนี่ยเอามาใช้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์
นะคะ
ใช่ไหมทีนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องเรียนนิดหนึ่งว่าตัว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 เนี้ยเป็นตัวที่ว่าตัวรถไปทำที่หนึ่งนะ
เอาซอส
หนึ่งหนึ่งกับสิบเนี่ยจะทำพร้อมกันคู่ขึ้นคู่กันมาได้
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเวลาตอนนั้นเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้เครนสองตัวนี้ยกขึ้นมาประกอบเข้ารถรถเราเนี่ยจะแทนแทนที่จะทำเอ่อหกเดือนคันมันก็เลยจะเหลือยี่สิบเอ็ดวันคัน
ก็เท่ากับว่าถ้าคุณมีการบริหารจัดการที่ดีก็เท่ากับลดต้นทุนได้มากขึ้นด้วย
ถูกตัว ลดต้นทุนได้ลดเวลาได้ลูกค้าก็ได้ตามที่เราต้องการ
นะคะ อ๋อ
นะฮะถ้าเราบริหารการจัดการเป็นกับมัน
ก็คือไปดูงานครั้งนึงแล้วก็กลับมา แปลว่าในในตัวเองเป็นคนชอบกล้าคิดกล้าทำอยู่แล้ว
ครับ เรื่องการการการคิดการไปศึกษาดูงานเนี่ยบางคนบอกว่าเวลาเทศบาลจัดไปดูงานเวลาทางเจ้าหน้าที่จัดไปดูงานเขาก็บอกว่าเอางบไปเที่ยวกันอีกแล้วแต่ผมบอกว่าการที่ไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกเนี่ยแล้วกลับมาบริหารการจัดการในองค์กรของเราได้
ค่ะ ค่ะ
เกิดประโยชน์สูงสุดครับนี่ตรงนี้ผมชี้ให้เห็นว่าก่อนที่ผมไปนะก่อนไปกับหลังกลับก่อนไปใช้เวลาศึกษาดูงานเจ็ดวันแค่นี้เองนะ
ค่ะ
หลังจากเจ็ดวันกลับมาเรามาบริหารการจัดการเนี่ยจากหกเดือนเราลดเหลือยี่สิบเอ็ดวันประเทศชาติได้ประโยชน์ด้วยนะครับคนงานแทนที่จะทำงานช้าก็ทำงานได้เร็วขึ้นเป็นเป็นเป็นชิ้นส่วนที่เขาทำงานได้
นะคะ ก็รับออเดอร์ได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม นะตรงนี้เป็นรถตอกเสาเข็มซึ่งไม่สามารถที่จะเอาเอาซอสได้เนื่องจากว่ามันเป็นเทคนิคชั้นสูง
ต่อไปเป็นตัวไหนคะ ค่ะ
ซึ่งถ้าไปเอาซอสเนี่ยยังมีปัญหาเยอะมากแต่ตรงนี้เราต้องทำที่นี่เอง
รถตอกเสาเข็มเขาบอกว่าที่นี่เป็นนวัตกรรมที่ไม่เหมือนที่อื่นด้วย ความแตกต่างของเขาคืออะไรคะ
ครับ ความแตกต่างของมันก็คือปกติเนี่ยถ้าปั้นจันทั่วไปนะจะใช้เวลาประกอบในการตอกเสาเข็มเนี่ยจะใช้เวลาประกอบวันครึ่งถึงสองวัน
ก็คือต้องต้องยกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งถูกไหมคะ
ต้องค่อยๆประกอบขึ้นมาทีละชิ้นละชิ้นเนี่ยใช้เวลาวันครึ่งถึงสองวันแต่ที่นี่ใช้เวลาประกอบสี่นาที
อือฮึ มันนวัตกรรมตัวไหนถึงสามารถทำให้ใช้สี่นาทีได้อะคะ
เดี๋ยวผมพาไปดูอีกตรงที่มันใกล้ๆจะเสร็จ
อ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะ
นะเดี๋ยวผมพาเดินนะฮะครับผมนะตรงนี้ก็คือรถที่เราสามารถตรงตรงนี้ต้องต้องต้องเรียนนิดหนึ่งว่าเออไปเอาซอสที่อื่นไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นเทคนิคที่หลายอย่างต้องควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
ตัวนี้เราทำเดือนนึงประมาณสองคันนะครับรถตัวตีตะขาบนี่แล้วก็มันเป็นนวัตกรรมที่เอ่อทำแล้วตอนนี้มีคู่แข่งเข้ามาในวงการปั้นจันเนี่ยที่เขาทำเนี่ยปรากฏว่าเขาเขาวางฐานเนี่ยเล็กแล้วก็ไปไปไปใหญ่ข้างบน มันก็เลยทำให้การเดินเนี่ยเป็นเป็นคล้ายๆโงกเงกโงกเงก
ช้า อะฮะ
แล้วกลัวว่าจะล้ม
ค่ะ
แต่แต่นี่ที่เราบริหารการจัดการผิดกันเราเราทำข้างล่างใหญ่แล้วข้างบนเล็ก
อืม
เพื่อจะทำให้การฐานเนี่ยมันมั่นคง
เรามองจากเรื่องพื้นฐานก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยมาพัฒนาต่อยอดไป
คือคือผมได้โชคดีตรงที่ว่าตั้งแต่เด็กมาเนี่ย
ค่ะ
มีวิชาความรู้เรื่องช่างเนี่ยมามาตั้งแต่เด็กนะ
อืม
แล้วก็เลยแค่เป็นตรงนี้แค่พื้นฐานที่เราทำไว้
ค่ะ
มันก็เลยสามารถรู้ว่าอะไรที่จะเป็นจุดถ่วงอะไรที่เป็นจุดอย่างยกตัวอย่างนี่ฮะตัวเนี้ยทำไมตรงนี้สั้นไอ้ทางนู้นสั้นและทางนี้ยาว
อา ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะเวลาตอนที่มันตั้งขึ้นมาเนี่ยลูกลูกตุ้มตอนนอนไม่มีปัญหาเพราะมันจะ balance
อะฮะ ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะว่าข้างบนทำนู้นจะมีลูกตุ้มหนักห้าตันเป็นตัวถ่วงเสากระโดงยาวพาดไปไม่เป็นไรแต่เวลาตั้งขึ้นมาตุ้มขึ้นมานี่ทั้งหมดเจ็ดตันจะอยู่ของฝั่งนู้นฝั่งเดียว
อะฮะ ค่ะ อ๋อ ถ้าเอาไว้ตรงกลางเนี่ยมันก็ทำ ทำให้ลักษณะ
มันมันมันจะทำให้หน้าหน้าขมำ
อืมค่ะ
เนี่ย แต่ถ้าเราเอาตรงนี้ทำให้มันยาวขึ้นเพื่อจะเป็นเหมือนระบบคานรับ
เป็นส ค สร้างความสมดุล
สร้างความสมดุลนี่ฮะตรงนี้
อ๋อ
เห็นไหมตรงนี้ถ้าถ้าถ้าเราไม่ไม่ทำอย่างนี้ให้มันไปได้
ค่ะ
มันก็จะนี่ตรงนี้มันจะ balance ถูกไหมฮะ
อะฮะ
แต่ทีนี้ในเมื่อทางนู้นหนักเจ็ดตันทางนี้หนักหนักสองตันมันก็เลยทำให้ทางนี้ยาว
ก็ต้องเลื่อนอันนี้มา
เนี่ยทางนู้นสั้นมันก็เลยทำให้ balance กันเลยนะจริงๆแล้วผมไม่ได้เรียนวิศวกรแต่บางทีเขาถามว่า
อ๋อ
balance อยู่ตรงไหน
ค่ะ
จริงๆแล้วถามว่าไม่รู้หรอกแต่เพียงแต่รู้ว่าเวลาเราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะรถเราเนี่ยเดินแล้วไม่เคยมีปัญหาในการล่มเนี่ยเดินแล้วได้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 สูงแล้วรถรถคันนี้นะฮะปกติถ้าเป็นของต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะเดินได้เนี่ยต้องใช้แผ่นแผ่นเหล็กรองแล้วถึงจะเดินได้แต่ของเรานี่เดินไปเลยครับในในดิน
อืม
เราทำยังไงรู้ไหมฮะ
ทำยังไงคะ?
นวัตกรรมที่โตว่องไวใส่ให้กับลูกค้าก็คือทำเครื่องมือเข้าหาคน
ทำเครื่องมือเข้าหาคน
อ่าปกติเนี่ยเราจะต้องพัฒนาคนเข้าหาเครื่องมือ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราพัฒนาคนเข้าหาเครื่องมือเมื่อไหร่ผู้ที่ว่าจ้างจะเป็นเบี้ยล่างของลูกน้องทันทีเพราะว่าเขาเก่งแล้วคนอื่นทำไม่ได้เขาจะมีแรงต่อรองกับนายจ้าง
ค่ะ อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเครื่องมือเข้าหาคนเพราะฉะนั้นคนประเภทใดก็ได้สามารถมาทำงานให้กับเครื่องมือที่โตว่องไวผลิตให้
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นวิธีการบริหารจัดการบุคคลที่เนี่ย เรากำลังหาจุดว่าคนที่นี่ไม่ได้เยอะมาก มีทั้งหมดกี่คนคะพนักงาน?
พนักงานที่นี่มันประมาณสิบสอง สิบสามคนเท่านั้นเอง
แต่สามารถสร้างได้คุณผู้ชมเนี่ย แบบถือว่าเป็นงานที่เป็นงานหนักอะสำหรับแต่ละคน
ครับ เหมือนกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้าเรากดผิดปกติต้องพังใช่ไหมแต่แต่กดผิดปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเมนูไปไปเมนูอื่นซึ่งจะทำยังไงก็ไม่พังรถตอกเสาเข็มนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ถึงกดผิดยกยกตัวอย่างว่าเดินไปแล้วตกใจใช่ไหมมันจะหยุดทันทีมันจะไม่เดินต่อใช่ไหมตอนตั้งเสากระโดงเนี่ยตอนตั้งขึ้นมาใช่ไหมถ้าตกใจมันจะหยุดทันทีมันมันไม่เดินต่อมันไม่ทำให้มันพัง
ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าเกิดเดินสุดปุ๊บเครื่องมันจะตัดมันก็ไม่พังต่ออีกเหมือนกันนี่คือนวัตกรรมที่โตว่องไว
อืม
สร้างเครื่องมือเข้าหาคนทำที่ไม่เป็น โดยที่ให้มันทำยังไงมันก็ไม่พัง
อืม แล้วก็ safety ด้วย
safety ด้วยครับผมนี่คือการที่เราหานวัตกรรมใส่ให้เขานะครับ
นะคะ ตัวนี้มันเรียกว่าเป็นตัวสร้างเงินเหมือนกันนะคะ
ครับผมนี่ตัวเป็นตัว